ต้นมี
เอาแม่พูดไป
ปลูกตัวเนี่ยปลูกอ่ะ นี่คือในต้นเนี่ย
มะกรูด มะกรูดแม่ปลูกมะกรูดไว้ให้ค่ะ เพื่อนๆ
อืม
ผักสวนครัว โหระพาใบกะเพรา
อืม
อืมอันนั้นแม่นางกวักงามมากอะ
ปลูกไว้ นี่แกโหระพาอย่างงี้ถังนึงไอ้จุกไม่มีกินเอาไปถังนึงแล้วเนี่ย
อ่า <laughs>
โหระพา โหระพามันเพิ่งขึ้น มันตัวเล็ก
น้อยหน่าค่ะน้อยหน่ากำลังออกดอก
เออ นี่เอาตัวเล็กๆนี่มา เอาไป หาต้นโหระพากันก็ได้ โหระพามันขึ้นที่หลังแก
มะนาวกำลังดกเลย ลูกเต็มเลย อันนี้ต้นสักค่ะ
นี่ต้นเนี่ย
มะเขือพวงออกดอก
นี่ต้นโหระพาต้นนี้สองต้น สามต้นขนนต้นต้น นี่ต้นนี่เพิ่งจะขึ้นนะโหระพา ดูไว้ ดึงยานี่ต้นนี่ต้นนี่ต้น นี่ต้น โหระพา เจียนพี มันพูดมันคิดดุกูอะไรเนาเนี่ย
อืม
มันดุ
บนก็ว่าไง
คอยแต่ดุกู ถามดีๆงี้ดุ หาหูกูไม่ได้ยิน กูก็ได้ยิน
พอได้ผลไอ้
ฮะ
ต้นไม้ก็เริ่มเขียวชอุ่มขึ้นมาหน่อย
อืม
มีมะเขือใบกะเพรา
หมวงตลับหนัก
ฮะ
ตลับหนัก
อืม นี่แม่ก็ปลูกต้นดอกอัญชันไว้เยอะเลย
เนาหยดดวดเนี่ย หวาน พูดมางอ ไว้งอ พวกนี้ไปเล่นบันยินดีไง ฮะ
ไปกัน
ว่าไปเล่นบันยินดีวะ
ไปฮะ ดอกกุหลาบไม่เดี้ยงอย่างเงี้ย
ชื่อ เขาแล้วแก่แข็งได้กินนั่น
อ่ะ
เกลียดเป็นวัน ร่อนนี่แกว่า อืม แค่เจ็บโทรมานะ
ฮะ
แล้วกดออกไง
อะไรนะ อะไรนะ